สวัสดีครับ
จากรั
สวัสดี
ชกาลที่
นักเรียนมัธยมศึกษาปีที่2ด้วยนะครับ
7ถึงพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลเด
แล้วก็ขอสวัสดีท่านพ่อแม่ผู้ปกครองของ นักเรียนชั้นม.2 ทุกคนเลยนะครับ
เมืองไทย
วันนี้นะครับครูเก่งปฏิญญาสอนโยธานะครับ
ได้เป็นประเท ศ
จะมาสอนในวิชาสังคมศึกษา
ปกครองระบอบประชาธิปไตย
ชั้นมัธยมศึกษาปีที่2นะครับ เรามาเริ่มกันที่หน่วยการเรียนรู้ที่1เลยนะครับ พลเมืองดีตามวิถีประชาธิปไตยนะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเนื้อหาเป็นอย่างไรบ้าง ให้นักเรียนหยิบหนังสือขึ้นมานะครับ หนังสือสังคมชั้นม.2 นะครับ เปิดมาที่หน้า1เลยนะครับ พลเมืองดีตามวิถีประชาธิปไตยนะครับ
รัฐสภา
นี่ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าเนื้อหามีอะไรบ้าง การอยู่ร่วมกันในสังคมประชาธิปไตยนะครับ สมาชิกทุกคนเนี่ยจะต้องรู้จักบทบาทหน้าที่ของตน
ทรงมี
ในฐานะพลเมืองดีตามวิถีประชาธิปไตย
พระราชดำรัส สละ
คือต้องเป็นบุคคลที่มี
อำนาจเพื่อประชาชนไทย
อะไรครับ คุณธรรมและจริยธรรม
ด้วยราษฎรทั่วไป
เป็นหลักในการดำเนินชีวิต รู้จักการทำงานร่วมกัน
หาได้มอบให้คณะหนึ่งคณะใด
มีส่วนร่วมรับผิดชอบในกิจกรรมทางสังคม เคารพกติกาของสังคมประชาธิปไตย
โดยเฉพาะ ใช้อำนาจสภา
ด้วยการเข้าไปมีส่วนร่วมในกิจกรรมทางการเมือง
ฟังเสียงประชาชนส่วนใหญ่
ทางสังคม เห็นไหมครับ แล้วก็เศรษฐกิจ
ด้วยเจตนาเพื่อประชาธิปไตยย่อมนำพาชาติไทย
ของประเทศด้วยความรับผิดชอบ และมีจิตสำนึกที่ดี ซึ่งถ้าทุกคนเนี่ยตระหนักถึงความสำคัญ
แต่ความสา
และการปฏิบัติตนเป็นพลเมืองดีตามวิถีประชาธิปไตยได้เนี่ย
มัคคี
ย่อมส่งผลต่อการอะไรครับ ต่อการพัฒนาบ้านเมืองให้เป็นยังไง เจริญก้าวหน้า และช่วยให้การอยู่ร่วมกันในสังคมเนี่ยดำเนินไปอย่างสงบสุข นะครับ รวมทั้งจรรโลงให้การปกครองระบอบประชาธิปไตยเนี่ยมีความมั่นคงมากขึ้นยิ่งด้วยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าพลเมืองดี วิถีประชาธิปไตยเนี่ย มันจะมีอะไรบ้างที่เป็นเนื้อหาสำคัญนะครับ เปิดมาดูที่หน้า2นะครับ
ความคิดเห็น
การปกครองระบอบประชาธิปไตยนะครับ
แต่
เราได้เรียนกันมาแล้วในชั้น
ต้องไม่แตก
ประถมนะ ทีนี้เรามาลงรายละเอียดเจาะลึกกันหน่อยนะครับว่าการปกครองระบอบประชาธิปไตยเนี่ย ประชาชนเนี่ยต้องมีส่วนร่วมในการปกครองนะครับ เป็นการ สนองความต้องการขั้นพื้นฐานของธรรมชาติมนุษย์นะครับ ที่มีความต้องการเสรีภาพ ความเสมอภาค แล้วก็อะไรครับ มีศักดิ์ศรีในความเป็นมนุษย์ นี่นะครับ เคารพในความเป็นมนุษย์ซึ่งกันและกันด้วยนะครับ ต่อมานะครับ การดำเนินชีวิตในสังคมนะครับประชาธิปไตยเนี่ยจะต้องปฏิบัติตนให้สอดคล้องกับหลักการอุดมคติของประชาธิปไตยนะครับ กล่าวคือต้องยอมรับว่าทุกคนเสมอภาคกัน นะครับเคารพสิทธิเสรีภาพของกันและกัน รวมทั้งจะต้องปฏิบัติหน้าที่และรับผิดชอบต่อครอบครัว สังคม ประเทศชาติอย่างเคร่งครัดนะครับ และคนนี้คือใครเอ่ย ประธานาธิบดีคนเก่าของสหรัฐอเมริกานะครับ ชื่อว่าประธานาธิบดีอับราฮัมลินคอล์นนะครับ ได้แสดงวาทะเกี่ยวกับประชาธิปไตยว่า ประชาธิปไตยคือการปกครองของประชาชนโดยประชาชนเพื่อประชาชนนะครับ เอาขีดตรงนี้ไว้เลยนะ ตรงที่เป็นตัวเอียงนะครับ ประชาธิปไตยคือการปกครองของประชาชน โดยประชาชนเพื่อประชาชนนะครับ จากวาทะดังกล่าวเนี่ย ดูกันนะครับ จากวาทะดังกล่าวสะท้อนความหมายของประชาธิปไตยได้ว่าเป็นการปกครองของประชาชนทุกกลุ่ม ทุกเพศ ทุกฐานะเลยครับ ทุกอาชีพ มีสิทธิหน้าที่นะครับ ความรับผิดชอบต่อบ้านเมืองเท่าเทียมกันเลยนะ ทั้งในด้านการปกครองและการดำเนินชีวิตของตนเองนะครับ ซึ่งสามารถอธิบายความหมายได้ดังนี้ เดี๋ยวเรามาค่อยๆดูความหมายกันนะครับ ประชาธิปไตยนะครับ ในด้านการปกครองเนี่ยหมายถึงระบอบการปกครองที่เปิดให้โอกาสนะครับ ให้ประชาชนนะมีสิทธิที่จะปกครองตนเอง หรือเลือกผู้แทนเข้าไปทำหน้าที่ปกครองประเทศแทนตน นี่เห็นไหมครับ พวกนี้จะเป็นผู้นำ ทีนี้ครูเก่งจะกล่าวว่าเห็นไหมครับ ผู้นำพวกนี้ ไม่จำเป็นต้องเป็นนายกรัฐมนตรีอย่างเดียวนะครับ มันเริ่มตั้งแต่ในหมู่บ้านเลยเห็นไหมฮะ มีการประชุมกัน มีการจัดเลือกตั้งกันนะครับ ตั้งแต่ระดับหมู่บ้านเลย เป็นผู้ใหญ่บ้านกำนัน แล้วก็ต่อมาก็จะเป็นสส สว แล้วก็เป็นนายกรัฐมนตรีต่อไปนะครับ อีกข้อหนึ่งนะครับ ประชาธิปไตยด้านการดำเนินชีวิตหมายถึงการดำเนินชีวิตของประชาชนตามวิถีทางประชาธิปไตยอันได้แก่การเคารพสิทธิเสรีภาพ ซึ่งกันและกันนะครับ การยอมรับความคิดเห็นของผู้อื่น การใช้เหตุผลเป็นหลักในการพิจารณาปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้นในสังคม โดยใช้เสียงข้างมาก เป็นแนวทางในการแก้ปัญหานั้นๆ อย่างสันติวิธี นะครับ รวมถึงตรงนี้นะครับ การปฏิบัติตนเป็นพลเมืองดีเนี่ยต้องมีอะไรบ้าง ลองยกตัวอย่างสิเช่น ทำให้สังคมและประเทศชาติเนี่ยมีการพัฒนาไปได้อย่างมั่นคง เอาขีดเส้นใต้ตรงนี้นะครับ พัฒนาไปได้อย่างมั่นคง และเป็นระเบียบเรียบร้อย เพราะเมื่อสมาชิกทุกคนในสังคมเนี่ยปฏิบัติตนตามบทบาทหน้าที่ด้วยความรับผิดชอบแล้ว เสียสละประโยชน์ส่วนตนเพื่อส่วนรวมแล้วนะครับ และยังต้องปฏิบัติตามกฎระเบียบกติกาของสังคม ไม่ละเมิดสิทธิของผู้อื่นด้วยนะครับ นอกจากนี้นะครับยังต้องมีความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่และมีน้ำใจต่อกันด้วยนะโดยยึดหลักธรรมทางศาสนาที่ตนนับถือเป็นพื้นฐานในการปฏิบัติต่อผู้อื่น ก็ย่อมจะทำให้สมาชิกในสังคมเนี่ยสามารถอยู่ร่วมกันได้อย่างมีความสุขเกิดสัมพันธ์ที่ดีระหว่างสมาชิกในสังคมช่วยลดความขัดแย้งในสังคมด้วยนะสังคมมีความเป็นระเบียบเรียบร้อยมีความเข้มแข็งและมีความเจริญก้าวหน้าอย่างยั่งยืนนะครับ เราจะรู้ได้ยังไงว่าอะไรคือสังคมแห่งประชาธิปไตย นะครับสังคมประชาธิปไตยเนี่ยเรามาดูความหมายกันลักษณะทั่วไปเป็นยังไงครับ หน้า3ลักษณะโดยทั่วไปคือ สังคมที่ผู้คนส่วนใหญ่ ในประเทศนะมีวัฒนธรรมทางการเมืองแบบประชาธิปไตยยอมรับและเชื่อมั่นในหลักการปกครองทางการเมืองแบบประชาธิปไตย ซึ่งสังคมประชาธิปไตยเนี่ยมีลักษณะที่สำคัญดังนี้มาดูกัน หนึ่งเลยคืออำนาจอธิปไตยเป็นของปวงชน ก็หมายถึงประชาชนเนี่ยเป็นพลเมืองของรัฐใช่ไหมแล้วก็มีอำนาจสูงสุดด้วยในการปกครองประเทศเพราะว่าอะไรครับเพราะว่าเราเนี่ยได้ออกเสียงของเราเพื่อเลือกตัวแทนประเทศมา เลือกตัวแทนของประชาชนมาก็คือนายกรัฐมนตรีซึ่งเป็นสิ่งที่ เป็นผู้บริหารสูงสุดของประเทศในระบอบประชาธิปไตยนะครับ ซึ่งประเทศที่ปกครองในระบอบประชาธิปไตยเนี่ยต้องมีรัฐธรรมนูญเป็นกฎหมายสูงสุดในการปกครองประเทศเลยข้อตอบถามว่ากฎหมายใดเป็นกฎหมายสูงสุดในการปกครองประเทศ ตอบว่ากฎหมายรัฐธรรมนูญขีดเส้นใต้ครับ หรือเป็นแม่บทของกติกาของสังคมนะครับเพื่อใช้กำหนดแนวทางสำหรับฝ่ายปกครองซึ่งในบางประเทศเนี่ยรัฐธรรมนูญอาจไม่ได้จัดทำเป็นลายลักษณ์อักษรก็ได้นะครับ ดังนั้นนะลักษณะสำคัญประการหนึ่งของสังคมประชาธิปไตยก็คือประเทศต้องเปิดโอกาสให้ประชาชนปกครองตัวเองหรือเลือกผู้แทนไปปกครองแทนตน ตามที่รัฐธรรมนูญนั้นกำหนดเอาไว้นะครับซึ่งหากประเทศใดที่ปกครองตามระบอบประชาธิปไตยแต่ไม่ยอมเปิดโอกาสให้ประชาชนเนี่ยมีส่วนร่วมในกระบวนการการปกครองตามที่รัฐธรรมนูญกำหนด อย่างเช่นอะไรฮะอย่างเช่นอะไรอย่างเช่นไม่อนุญาตให้เข้าชื่อเพื่อเสนอกฎหมาย หรืออะไรครับ หรือพวกเสรีภาพต่างๆที่จำกัดประชาชนเนี่ยก็ถือว่ารัฐนั้นเนี่ยไม่ได้มีประชาธิปไตยอย่างสมบูรณ์นะครับ ข้อ1ผ่านไปดูที่ข้อ2นะครับข้อ2เป็นสังคมที่ยึดหลักความเสมอภาคนะครับ สังคมประชาธิปไตยเนี่ยจะยึดหลักการว่าพลเมืองทุกคนมีความเท่าเทียมกันตามกฎหมายในฐานะพลเมืองของรัฐนะครับ ไม่ว่าจะเชื้อชาติใดนะครับ ศาสนาใด ภาษาใด ถิ่นกำเนิดใดหรือเพศใดนะครับ อย่างเช่น ประชาชนทุกคนเนี่ยมีสิทธิ์ออกเสียงลงคะแนนเลือกตั้งคนละ1เสียงเท่ากันนะครับ มีใครได้2เสียงไหม ไม่มีนะครับ ไม่ว่าจะตำแหน่งสูงแค่ไหน หรือว่าจะเป็นประชาชนคนทั่วไปหรือว่าขอทานนะครับ มี1เสียงเท่าเทียมกันเลยนะครับ ซึ่งทุกเสียงเนี่ยจะได้รับการบริการจากรัฐอย่างเท่าเทียมกันนะครับ ดูจากสไลด์ของครูเก่งนะ อันแรกเห็นไหมครับ ที่หมอฉีดยาเห็นไหมครับ เป็นการเข้าถึงบริการทางการแพทย์ใช่ไหมครับ เป็นการเข้าถึงบริการทางการแพทย์ ซึ่งภาครัฐเนี่ยก็จัดให้อย่างเสมอภาคกันใช่ไหมครับ มาดูรูปที่2ซิโก้รู้จักไหมครับซิโก้เป็นโค้ชเป็นนักฟุตบอลแล้วก็เป็นโค้ชนะครับ ทีมชาติไทยคนเก่านะ ทีเนี้ยซิโก้ก็ได้รับของจากภาครัฐนะครับ เพื่อมาแจกให้กับประชาชนที่ประสบภัยน้ำท่วมนะครับ ต่อมาภาพด้านล่างนี่เป็น บัตรของร้านค้าสวัสดิการนะครับ หรือบัตรคนจนนะครับ อันนี้ก็คือว่ารัฐบาลเนี่ยจะโอนเงินเข้ามาในบัตรคนจนเพื่อช่วยเหลือเรื่องภาระค่าใช้จ่ายในแต่ละเดือนนะครับ ต่อไปอันสุดท้ายนะ อันสุดท้ายจะเป็นบัตรทอง บัตรทองเนี่ย30 บาทรักษาทุกโรคเคยเห็นไหมครับ ก็คือว่าทุกคนเนี่ย ที่ไม่ได้เป็นเจ้าหน้าที่ของรัฐนะครับ ก็จะมีสิทธิ์บัตรทองตรงนี้แหละ เพื่อว่า 30 บาทจะได้รักษาได้ทุกโรคนะครับ เอาต่อไปจะดูข้อ3กัน ข้อ3เนี่ยเป็นสังคมที่คนในสังคมยึดหลักอะไรครับ ยึดหลักนิติธรรม ใช่ไหมครับอ้าวขีดคำว่านิติธรรมนะครับ แยกกันนะ นิติเนี่ยหมายถึงเรื่องกฎหมายนะครับ ธรรมคือความเป็นธรรมหรือธรรมชาตินั่นเอง ธรรมชาติของกฎหมาย ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยกฎหมายเนี่ยมันก็เกิดมาจากธรรมชาติ มันเกิดมาจากการอยู่ร่วมกันของสังคมนี่แหละนะครับ สิ่งดีงาม สิ่งที่ควรทำ สิ่งที่ไม่ควรทำเนี่ยจะถูกกำหนดไว้ในกฎหมายนะครับ ซึ่งให้นักเรียนจำไว้นะครับว่ากฎหมายเนี่ยได้ถูกกำหนดมาเพื่อ ยุติปัญหาหรือเพื่อแก้ปัญหานะครับ ในการอยู่ร่วมกันของสังคมนะ ซึ่งเป็นหลักในการปกครองประเทศแล้วก็ดำเนินชีวิตด้วย ก็คือหมายความว่าประเทศที่ปกครองโดยระบอบประชาธิปไตยเนี่ยจะต้องมีรัฐธรรมนูญนะครับ เป็นหลักในทางประกันทางกฎหมาย เกี่ยวกับสิทธิเสรีภาพขั้นพื้นฐานของประชาชนเอาไว้ ซึ่งรัฐบาลเนี่ยจะละเมิดมิได้นะครับ เช่น ศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์ ศักดิ์ศรีในทรัพย์สิน สิทธิเสรีภาพในการนับถือศาสนาซึ่งสไลด์นี้เห็นไหมครับ ภาพแรกคือคนกำลังไถนาเนี่ยเป็นสิทธิเสรีภาพในการมีที่ดินทำกินของตนเองนะครับ รัฐไม่สามารถมายึดได้นะ อันที่2เห็นไหมครับ ตำรวจกำลังทำอะไรอยู่ครับ กำลังทำความเคารพอยู่เห็นไหมครับก็แสดงว่าทุกคนเนี่ยมีสิทธิในการประกอบอาชีพนะครับโดยในวงเล็บนะอาชีพนั้นต้องเป็นอาชีพที่สุจริตนะครับ ภาพต่อมาเห็นไหมครับเป็นศาสนาต่างๆมีศาสนาอะไรบ้างครับ ศาสนาพุทธศาสนาคริสต์ศาสนาอิสลามศาสนาพราหมณ์ฮินดูแล้วก็ศาสนาซิกข์นะครับผมก็คือว่าคนที่อยู่บนผืนแผ่นดินไทยนะครับจะต้องอยู่ภายใต้รัฐธรรมนูญซึ่งเป็นกฎหมายสูงสุดเนี่ยมีสิทธิในการอะไรลูกมีสิทธิในการเลือกที่จะนับถือศาสนาใดก็ได้โดยไม่ผิดกฎหมายนะครับ หน้าต่อไปหน้าที่4ดูพร้อมกันนะดูที่ข้อ4ข้อ4นะครับเป็นสังคมที่ยึดหลักการประนีประนอมนะครับซึ่งสมาชิกในสังคมประชาธิปไตยเนี่ยจะต้องรู้จักยอมรับความคิดเห็นของผู้อื่นไม่ดึงดันแต่ความคิดของตนเป็นใหญ่เป็นสำคัญนะครับ พยายามที่จะประสานงานความคิดของตนให้สอดคล้องหรือประสานประโยชน์นะให้เหมาะกับทัศนะของคนอื่นให้ได้นะครับเพื่อป้องกันอะไรครับ การประนีประนอมไม่ต้องป้องกันอะไรฮะ ป้องกันความขัดแย้งนะครับไม่ยึดมั่นในความคิดของตนอย่างไม่ยอมผ่อนปรนแก้ไขนะครับก็ต้องฟังเหตุผลของเพื่อนๆของคนรอบตัวด้วยนะครับ ซึ่งหลักการประนีประนอมเนี่ยคือการยอมรับการแก้ไขปัญหาความขัดแย้งโดยสันติวิธีนะครับขีดเส้นใต้คำว่าสันติวิธีนะครับ ด้วยการยอมผ่อนปรนให้แก่กัน ผู้ที่มีจิตใจเป็นประชาธิปไตยเนี่ยจะต้องไม่นิยมการแก้ปัญหาด้วยใช้ความรุนแรงนะครับเพราะปรัชญาของประชาธิปไตยโดยพื้นฐานเนี่ยปรัชญาหมายถึงความหมายข้อจำกัดนะครับของประชาธิปไตยเนี่ยโดยพื้นฐานแล้วเนี่ยไม่ปรารถนาให้มีการใช้กำลัง แล้วก็ไม่มีการล้มล้างด้วยวิธีการรุนแรงนะครับเพราะถ้ามีการใช้กำลังและความรุนแรงแล้วเนี่ยก็แสดงให้เห็นว่ามนุษย์ไม่ใช้เหตุผล จริงไหมลูกครับ ซึ่งจะขัดกับหลักความเชื่อมูลฐานของประชาธิปไตยนะครับซึ่งประชาธิปไตยเนี่ยเชื่อว่าอะไรลูกเชื่อว่ามนุษย์ทุกคนมีเหตุผล นะครับ ดูในสไลด์นะเป็นรูปอะไรครับ รูปรถชนกันใช่ไหมครับก็มีการลงมาคุยกันอย่างสันตินะครับไม่ใช้กำลังในการทำร้ายร่างกายกันนะ ข้อ5นะครับการยอมรับการตัดสินใจของฝ่ายข้างมาก คือฝ่ายข้างมากเนี่ยก็ต้องเคารพของความคิดเห็นที่ความแตกต่างของฝ่ายข้างน้อยด้วยนะครับเอาขีดเส้นใต้คำว่าฝ่ายข้างมากนะครับ ในประเทศประชาธิปไตยเนี่ยประชาชนแต่ละกลุ่มจะมีผลประโยชน์และอาชีพแตกต่างกันไปนะครับย่อมจะมีความคิดเห็นแตกต่างกันหรือขัดแย้งกันด้วยนะ แนวทางการแก้ปัญหาของสังคมหรือของประเทศเนี่ย จะต้องมีการตัดสินกันจากฝ่ายข้างมากหรือฝ่ายที่ สังคมยอมรับมากที่สุดนะครับแต่เมื่อองค์กรเนี่ยที่มีอำนาจตัดสินชี้ขาดปัญหานั้นเนี่ยเช่นอะไรบ้างครับ เช่นอะไรบ้างสภาผู้แทนราษฎรหรือคณะรัฐมนตรีเนี่ยได้รับฟังความคิดเห็นของคนทุกกลุ่มทุกฝ่ายแล้วได้ตัดสินเรื่องแล้วนะครับด้วยเสียงข้างมากปัญหานั้นก็ควรจะต้องอะไรเป็นยังไงลูกยุติแล้วก็ทำตามมติของเสียงข้างมากหรือเสียงส่วนใหญ่ใช่ไหมครับ เดี๋ยวเรามาดูนะครับตัวอย่างในสไลด์นะที่ครูทางครูเก่งทำมาให้นะครับ เห็นไหมฮะในหน่วยงาน ใหญ่ๆเนี่ยครับ มันก็จะมีการนั่งประชุมกันแล้วก็ยกมือเพื่อแสดงความคิดเห็นใช่ไหมครับ ในโรงเรียนเรามีไหมครับในโรงเรียนเรา มีการเลือกตั้งอะไรลูกประธานนักเรียนมีทุกปีเลยใช่ไหมครับ แสดงว่าคนที่โดนรับเลือกเป็น ประธานนักเรียนเนี่ยก็ต้องเป็นคนที่ คนส่วนใหญ่ในโรงเรียนเนี่ยกากบาทให้ลงคะแนนให้แสดงว่าคนคนนั้นต้องมีความเชื่อใจนะครับจากคนในโรงเรียนเยอะที่สุดในบรรดาผู้สมัครทั้งหมดถูกไหมครับ แต่ว่าเราก็ต้องเคารพสิ่งที่คนส่วนน้อยเนี่ยต้องการด้วยใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะละเลยเสียงส่วนน้อยไม่ได้นะครับ เรามาดูกันนะในสไลด์ที่6ข้อ6นะครับ เป็นสังคมที่ยึดหลักการเคารพเหตุผลเห็นไหมครับเราต้องมีเหตุผลแล้วก็ต้องเคารพเหตุผลของ คนอื่นด้วยนะครับซึ่งคนในสังคมประชาธิปไตยเนี่ยต้องเป็นผู้ที่เคารพเหตุผลมากกว่าบุคคลนะครับรับฟังความคิดเห็นที่แตกต่างของผู้อื่น ร่วมกันเสนอแนวทางแก้ไขปัญหาต่างๆโดย ทางสังคมนะครับโดยใช้อะไรครับ โดยใช้เหตุผลแล้วก็หลีกเลี่ยงความรุนแรงนะครับรวมถึงจะต้องยอมรับว่าทุกคนเนี่ยมีสติปัญญาและมีเหตุผลในวงจำกัดนะครับโดยคนคนหนึ่งเนี่ยอาจจะมีเหตุผลแล้วก็มีความเข้าใจในเรื่องเรื่องหนึ่งแต่อาจจะ ไม่เข้าใจในอีกเรื่องเรื่องหนึ่งนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ทุกคนก็ต้องรับฟังปัญหาซึ่งกันและกันเพื่อค้นหาเหตุผลนะครับและความถูกต้องที่แท้จริงนั่นเองนะเพราะเหตุผลเท่านั้นน่ะที่จะทำให้ประชาธิปไตยเนี่ยดำเนินต่อไปได้นะครับ ดูในสไลด์นะเป็นคนนั่งประชุมกัน4คนนะครับ คนที่1คนที่2คนที่3คนที่4เนี่ยไม่จำเป็นต้องคิดเหมือนกันใช่ไหมครับ การอยู่ร่วมกันเกิน2คนขึ้นไปเนี่ยความคิดย่อมมีความแตกต่างกันใช่ไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ต้องมีการพูดคุยหาเหตุผลกันนะครับเพื่อที่จะดำเนินการไปในทางที่เหตุผลที่มันดีกว่าหรือดีที่สุด โอเคไหมครับต่อไปเป็นข้อ7นะครับ ประชาชนทุกคนเนี่ยมีความรับผิดชอบต่อส่วนรวมนะครับอ้าวดูในสไลด์ก่อนเลย เห็นไหมครับ พระสงฆ์เป็นพระแท้ๆนะครับ แต่ต้องมาช่วยกันทำถนนในหมู่บ้านเห็นไหมเพราะว่าถนนในหมู่บ้านเนี่ยเกิดการชำรุดนะครับ พระก็มาช่วยกันทำถนนนะ ต่อมารูปที่2มีจิตอาสาลอกคลองคลองเนี่ยถ้าเกิดว่ามีเศษใบไม้ เศษขยะเยอะๆนะครับคลองก็จะตื้นเขินและน้ำไม่ระบายใช่ไหมครับก็จะมีจิตอาสาพวกนี้แหละนะที่ช่วยกันลอกคลองนะครับให้คลองมันลึกเหมือนเดิมแล้วก็น้ำไหลผ่านได้สะดวกนะครับ อ้าวรูปที่3เป็นอะไรครับ3ด้านล่างทางซ้ายคือ ประชาชนช่วยกันเก็บขยะใช่ไหมครับ ต่อมารูปสุดท้ายคือ หน่วยงานต่างๆเนี่ยร่วมกันปลูกต้นไม้ริมทางนะครับเมื่อต้นไม้โตแล้วเนี่ยประชาชนทั่วไปก็สามารถทำไงลูกมาเก็บดอกเก็บผลได้นะครับ อ้าวเรามาดูคำจำกัดความในข้อ7ในหนังสือนะในหน้า5นะ ประชาชนทุกคนนะมีความรับผิดชอบต่อส่วนรวมนะครับความรับผิดชอบต่อส่วนรวมเนี่ยจะเกิดขึ้นจากความรู้สึกของคนในสังคมว่า ตนเป็นเจ้าของประเทศนะครับและประเทศเป็นของทุกคนซึ่งการประพฤติปฏิบัติเป็นพลเมืองดีที่มีความรับผิดชอบเนี่ยเช่นอะไรครับเช่นการช่วยกันรักษาสมบัติของส่วนรวมหรือสาธารณสมบัติเช่นอะไรครับถน
จาก
นสาธารณะ
การที่
แหล่งน้ำ
ถึงพระเจ้า
พวกขยะอะไรพวกนี้เป็นต้นนะครับ
ญเดช
อ้าวในเรื่องต่อมานะในเรื่องต่อมาเนี่ยครูเก่งจะพูดถึงเรื่องอะไรครับ
ที่ปกครองระบอบ
คุณลักษณะนะครับคุณลักษณะพลเมืองดีตามวิถีประชาธิปไตย เรามาดูกันว่าคุณลักษณะที่ดีเนี่ยตามวิถีประชาธิปไตยของแต่ละคนเป็นยังไงบ้างนะ
มอบอำนาจอธิปไตยให้ประชาชน
ข้อหนึ่งคือ ต้องเป็นบุคคลที่เคารพในเหตุผลนะครับ ซึ่งเหมือนกับข้อเมื่อกี้เลยเคารพในเหตุผลของคนอื่นด้วยนะครับ พลเมืองดีตามวิถีประชาธิปไตยเนี่ยต้องเป็นผู้ที่มีคุณลักษณะในการเคารพเหตุผลข้อเท็จจริงที่เป็นที่ประจักษ์นะครับรับฟังความคิดเห็นของทุกฝ่ายเพื่อค้นหาเหตุผลและความถูกต้องที่แท้จริงนะครับในสไลด์ที่ครูเก่งทำมาให้นี่คือมีอะไรบ้างลองอ่านสิ รับฟังความคิดเห็นของผู้อื่นใช่ไหมครับเห็นประโยชน์ส่วนรวมเป็นหลักใช้เหตุผลมากกว่าอารมณ์แสดงความคิดอย่างมีเหตุผลเคารพระเบียบของสังคมยอมรับเมื่อมีเหตุผลที่ดีกว่า แค่นี้ก็เป็น คุณลักษณะข้อหนึ่งนะครับของ พลเมืองดีตามวิถีประชาธิปไตยนะครับเดี๋ยวเรามาดูข้อ2กันบ้างว่านักเรียนจะมีข้อไหนบ้างลองคิดตามครูนะ ข้อ2เปิดไปที่หน้า6นะครับ
ประมุข
ต้องเป็นบุคคลที่เคารพศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์นะครับ ซึ่งพลเมืองดีตามวิถีประชาธิปไตยที่ครูเก่งกำลังสอนเนี่ยต้องเคารพศักดิ์ศรีของความเป็นมนุษย์ที่เท่าเทียมกันนะครับ โดยไม่มีการเลือกปฏิบัติที่ไม่เป็นธรรม หรือดูหมิ่นเหยียดหยาม โดยต้องยึดหลักความเท่าเทียมกันนะ เท่าเทียมกันในสิทธิ เท่าเทียมกันในเสรีภาพ รวมถึงการมีส่วนร่วมทางการเมือง เศรษฐกิจ แล้วก็ให้โอกาสทางสังคมด้วยนะครับ ต่อมาข้อ3ครับ ต้องเป็นบุคคลที่มีจิตสาธารณะนะครับ จิตสาธารณะคืออะไรครับ คือต้องมีสำนึกรับผิดชอบในหน้าที่ของตนเองที่มีต่อส่วนรวม รับรู้ถึงอะไรครับ สิทธิเสรีภาพว่าเรามีแค่ไหนคนอื่นมีแค่ไหนใช่ไหมถึงจะอยู่ในร่วมกันอย่างสังคมในสังคมได้นะครับ ตลอดจนเข้าไปมีส่วนร่วมในกิจกรรมทางสังคมอื่นๆด้วย ดังนั้นนะพลเมืองดีตามวิถีประชาธิปไตยเนี่ยต้องมีความรับผิดชอบต่อหน้าที่ ของครอบครัว โรงเรียน ชุมชน ประเทศชาตินะ และมีความกระตือรือร้นเข้ามามีส่วนร่วมนะในการแก้ไขปัญหาชุมชน หรือองค์กรที่ตัวเองอยู่นะ อย่างเช่นอะไรบ้างตัวอย่างคือ ร่วมมือกันแก้ไขปัญหาต่างๆ และพัฒนา สภาพแวดล้อมของโรงเรียนและชุมชนให้ดีขึ้น ดังนั้นเราจะกล่าวได้ว่าจิตสาธารณะเนี่ยเป็นองค์ประกอบที่สำคัญอย่างหนึ่งเลยของวิถีประชาธิปไตยนะครับ ในสไลด์นะข้อ3ที่ครูเก่งทำมาให้ดูนะ รูปแรกรูปด้านบนเลยเห็นไหมครับ มีการทำบุญใช่ไหมแต่ว่าคุณยายเนี่ยเดินไม่ไหวแล้ว ก็มีคนที่ใจดีนะ มีผู้หญิงคนนี้ใจดีเลย ก็คือให้คุณยายขี่หลังแล้วก็ส่งน้ำพระเห็นไหมครับ รูปต่อมารูปคุณตำรวจนะ พาคนแก่พาคุณยายข้ามถนนเห็นไหมครับ รูปที่3ทางขวามือก็เหมือนกัน เด็กนักเรียนเนี่ยอาจจะแต่งตัวไม่ค่อยเรียบร้อยนะ แต่ก็มีจิตสาธารณะนะครับ ช่วยคุณยายที่แก่ๆเนี่ย เดินข้ามถนน เห็นไหมครับ ต่อไปนะครับ ต้องเป็นบุคคลที่ยังไงลูก ที่เคารพกฎหมายนะ คือพลเมืองดีตามวิถีประชาธิปไตยเนี่ยต้องเคารพกฎหมายด้วย และปฏิบัติตามกฎหมายของบ้านเมืองอย่างเคร่งครัด เนื่องจากกฎหมายเนี่ยเป็นเครื่องมือที่ก่อให้เกิดความเป็นระเบียบ แล้วเกิดความสงบสุขในสังคม รวมถึงคุ้มครองผลประโยชน์ของประชาชนโดยรวมด้วยนะ ดังนั้นพลเมืองดีตามวิถีประชาธิปไตยเนี่ยจึงต้องเคารพกฎหมาย แล้วก็ช่วยกันทำให้กฎหมายบ้านเมืองเนี่ยมีความศักดิ์สิทธิ์ เช่น พอเราอายุ 20 เนี่ยเราต้องทำไงครับ ต้องไปเกณฑ์ทหารใช่ไหมครับ ยกเว้นใคร ยกเว้นคนที่เรียนรด.แล้วนะครับ แล้วก็อะไรอีกครับ ไม่บุกรุกที่สาธารณะนะครับ เรามีที่อยู่แล้วมีบ้านอยู่แล้วเนี่ย ไปเจอที่ว่างๆไว้เนี่ย มีเจ้าของหมดเลยนะ เราจะไปบุกรุกทำการเกษตรอันนี้ไม่ได้นะครับ แล้วก็อะไรครับไม่ขับรถผิดกฎจราจรเห็นไหมฮะ ตามรูปที่ครูเก่งให้ไปเห็นไหมฮะ รูปแรกเนี่ยทำถูกกฎจราจรตรงไหนบ้างเห็นไหมครับ ข้อหนึ่งเลยคือ สวมหมวกกันน็อกทุกคนเห็นไหม อย่างที่สองเลยคืออะไรครับอย่างที่สองเลยคือ เวลาจอดตรงสี่แยกเนี่ย เราจะไม่เลยเส้นมาเห็นไหมครับเส้นสีขาวที่กั้นไว้เพื่อให้ข้างหน้าเนี่ยที่มีทางม้าลายเนี่ยคนสามารถเดินได้ ใช่ไหมครับ รูปที่2เห็นไหมครับรูปที่2ชัดเจนเลยนอกจากหมวกกันน็อกแล้วทำอะไรอีกครับ ที่สำคัญในปัจจุบันคือต้องเปิดไฟเห็นไหมครับเปิดไฟ ตรงนี้อาจจะไม่ใช่กฎหมายนะเรื่องการเปิดไฟเนี่ยแต่เป็นระเบียบที่ทำให้คนเนี่ยเห็นชัดขึ้นนะครับในช่วงเช้าหรือช่วงเย็นนะครับ อ้าวอันต่อไปข้อ5บุคคลต้องเป็นคนที่มีคุณธรรมและจริยธรรมในการดำเนินชีวิตนะครับพลเมืองดีตามวิถีประชาธิปไตยเนี่ยต้องเป็นบุคคลที่มีคุณธรรมและจริยธรรมในการดำเนินชีวิตประจำวันนะให้เป็นไปตามหลักศาสนาวัฒนธรรมของชาติและชุมชนที่ตัวเองอยู่ อันเป็นคุณต่อคนที่ยึดถือและปฏิบัติในการดำเนินชีวิตซึ่งจะช่วยทำให้สังคมประชาธิปไตยเนี่ยเป็นสังคมที่เกิดความสงบสุขและเจริญรุ่งเรือง คุณธรรมและจริยธรรมที่สำคัญเช่นอะไรครับเช่น ความละอายและเกรงกลัวในการกระทำความชั่วหรือเกรงกลัวต่อบาปนะครับดูในสไลด์ที่ครูเก่งให้ดูนะ มีหิริและก็มีโอตตัปปะเห็นไหมครับหิริคือความละอายโอตตัปปะคือความเกรงกลัวนะครับหิริโอตตัปปะรวมกันเนี่ยคือความละอายและความเกรงกลัวต่อบาปใช่ไหมครับ ต่อไปอีกเรื่องหนึ่งที่สำคัญเลยใน การ ดำเนินชีวิตประจำวันคือความซื่อสัตย์สุจริตใช่ไหมครับไปอยู่ที่ไหนเนี่ย คนก็จะยกย่องนับถือเราเพราะเราซื่อสัตย์สุจริตนะครับ ทีนี้วันนี้ก็มีเนื้อหาในหน่วยการเรียนรู้ที่1เนี่ยเพียงเท่านี้นะในเรื่องประชาธิปไตยให้นักเรียนไปอ่านซ้ำนะครับไปอ่านหนังสือซ้ำมานะว่าตรงไหนที่นักเรียนสงสัยบ้างนะครับให้นักเรียนขีดมาขีดเส้นใต้มาแล้วก็มาคุยกันในชั่วโมงหน้าสามารถถามครูเก่งผ่านไลน์ได้เลยนะครับ วันนี้จบไปแล้วนะครับสำหรับการหน่วยเรียนรู้ที่1นะครับก็ขอขอบคุณนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่2นะครับเดี๋ยวสัปดาห์หน้าหรือชั่วโมงหน้าเนี่ยเราจะพบกันใหม่นะครับ ขอบคุณท่านผู้ปกครองด้วยนะครับที่อนุเคราะห์เวลานะครับให้บุตรหลานนะได้เรียนกับครูเก่งนะครับ การเรียนแบบนี้เราเรียกว่าการเรียน on demand นะคือการเรียนผ่านวิดีโอนะครับหรือคลิปวิดีโอนั่นเองนะวันนี้เนี่ยครูเก่งลาไปก่อนนะครับพบกันใหม่ชั่วโมงหน้าสวัสดีครับ
สามัคคีสู่พี่น้องพ้องไทย ต้องบริหารโดยรัฐสภา